เปิดประสบการณ์ถล่มฝูงอีโต้มอญครั้งแรกกับไต๋บอยแฮปปี้โบ๊ทบางเสร่ทริปนี้ผมมากับน้องมีน2คนนะครับ เล่นงา light jigging เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น 20 กรัมถึง 60 กรัมนะครับ ถึงหมายแรกน้องมีนลงไม้เดียวโดนเลยครับ หมานเกิน ตัวแรกที่ขึ้นมาจะเป็นปลากระมงตาแดงนะครับ ตัวที่ 2 เป็นปลากับข้าวของเรานะครับกะเลซี ส่วนตัวที่ 3 เป็นปลาสากน้อย ตัวนี้โดนของใหญ่เลยครับ เป็นปลาโฉมงาม ผมใช้เวลาเย่อประมาณ 5 นาทีเลยกว่าจะเอาขึ้นได้ ได้ปลากับข้าวมาอีกตัวนะครับ เป็นปลาโซะจากนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความมันแล้วครับ เราเจอฝูงอีโต้มอญนับร้อยตัว เป็นปลาที่แรงเยอะมากกว่าจะเอาขึ้นได้แต่ละตัวยากมาก แถมพอขึ้นเรือมาน้องก็ดิ้นเยอะมากทำให้ไตบอกว่าปลดยากมากครับ ตอนที่ปลาอีโต้มอญล่าเหยื่อนะครับ น้องจะว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเพื่อพุ่งเข้าชาร์จเหยื่อ และกระโดดขึ้นผิวน้ำแบบนี้เลยครับทำให้หลุดง่ายมากทริปนี้ผมทำหลุดเยอะกว่าตกได้อีกครับ และนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะครับ เราได้กระพงขี้เซามาเพิ่มด้วย ส่วนคลิปภาพบรรยากาศการออกทริปทั้งหมดรับชมได้ในช่องเลยนะครับ